เอ็ดบ๊อบนะนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้อง
เออ
FC ทุกท่านนะเพิ่นจะเฮ็ดอีหยังให้ผมดอกพี่น้อง <laughs> ให้ฉันนะให้ฉันนะโอ้ยเฮ็ดหยังนี่แม่
ให้ฉัน สวยเนาะนี่
<laughs> โอ้เหมือนกันในแม่เรา
<laughs> น่าแต่ต้องตัดให้มันสั้นเนาะแต่นะ หรือว่าเราจะทำม้วนลอนวะ
แม่ FC ตัวยงเพิ่นสิบ่โทรมาให้บ่แม่
มันน่าจะเขียน
เพิ่นสิโทรมาให้เด้อแม่เนาะ
มันน่าจะเขียนปากนะเนี่ย
บ่นะครับ
สวยนะ
สวัสดีจ้านะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพงเลียพงลี่มาแล้วพี่น้อง
นะนี่แม่อยากได้สีนี้เลยนี่
เหรอ เล่นเข้าไปเล่นหัวใครนะเล่นเข้าไป
เนาะเฟรลี่ได้สีผมสีนี้นะสวยนะเนาะเฟรลี่
นะครับเนาะ
หน้าหมาแจ่มเลย
เนาะ เนาะเฟรลี่ว่าสวยไหม เฟรลี่บอก อย่าไปเหน็บหูมันไม่งามมันงอ
เหรอมันงอเหรอ
นี่
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
คุณหมอ ไอเดเอ้ยมาดูพ่อเลยไอเด
<laughs> พวงนี้มาแล้วจ้า นะฮะ
นี่ มาทำกับข้าวสิ
วันนี้ก็สวยนะแม่เนาะ
สวยเนี่ยถามเฟรลี่ดิ สวยบ่เฟรลี่
เป็นไงพี่น้อง
สวยบ่ค่ะเด้ ยื้อสันไดบ่วะ
จื้อฉันในบอกจ้าจื้อฉันในบอฉันมาแล้วจ้า
เอาบอก FC ใหม่ด้วยเด้อ
<laughs> นะครับ อันนี้คือการแสดงนะครับพี่น้องนะ โอ้ยการแสดงนะจ้านะครับ
ฉันก็ว่าสันทีนึง
ฉันก็ว่าโอ้โหทีหนึ่งอยู่ด้วยครับ
ทีนึงอยู่ได้จ้า
ทีหนึ่งอยู่ด้วยจ้านะครับเนาะนะจ้านะจ้าโอ้ยจ้าจ้ามันต้องจ้านะฮะ
ทีนึง
FC <laughs> นะ แม่ทำอะไรกินวันนี้น่ะ
ต้มไก่ไว้
เธอ ตัวเอง
ฉันก็ต้มไก่ไว้สิเธอ
เออเหรอเธอต้มไก่ไว้เนาะ
เออ แล้วเธอจะกินไหม
กินสิ
อืม สวยนะสีผมเธอน่ะ
กระเซาะกระเซิง เธอยังได้สีนี้เหรอ
เออฉันอยากได้สีนั้นแหละ
อ๋อเธอต้องไปนู่น
ก็เธอไม่พาไป
เธอต้องไปสวีเดน
อืม ฉันไม่มีเงินไปหรอก ค่าเครื่องบินก็แพง
ฮะ อืม ไม่แพง
ไปฟรีบอก
ไปขายหอยกับฉัน <laughs> เดี๋ยวฉันพาไปขายหอย <laughs> รับรองได้ค่าเครื่องบินน่ะ เนาะ นะครับ เพราะว่าฉันไปขายหอยจะหมดเขื่อนหมดแล้วนี่
ไปงมหอยจนหมดเลย
<laughs> ไปงมหอยจะหมดเขื่อนแล้วอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวเรารอไปขายปลาเนาะอาชีพของเราเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง สวยไหมจ๊ะ สวยป่ะจ้า
ถาม FC ใหม่ด้วย รับได้ปะคะ
รับได้บ่จ้า เป็นแบบนี้รับได้บ่จ้า <laughs> รับได้บ่จ้า นะ โอเคเนาะพี่น้อง นะครับ อย่าเอาหลายๆ มันอายคน <laughs> นะ
ให้ถึง8 นาทีไหน
นะ
หนึ่ง8 นาที
บ่เอาอ่ะ
อ่ะ before กับ after มาเอาใหม่ นะคะ ตอนที่ตอนอันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาแบบไหน
นะคะ นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้แปลงร่าง
เออโอ้เจ็บดิ
อันนี้แปลงร่าง
หนีบหัวผม
อันนี้แปลงร่างอีกครั้ง เป็นพงลี่ มันงอกแต้งแงงเลยเนาะ
โอ้เห็นหูเนี่ย
แล้วก็ปิดไว้สิ สวยสุดในซอย <laughs> สวยที่สุด
โอ้แต่งตัวแบบนี้เดินเข้าป่าเนี่ยโอ้โห
ไปหาเห็ดเนาะ
ไปหาเห็ดโอ้โหพี่น้อง
เดินดองแดงเหรอมันเนี่ย
<laughs> นะแต่งตัวแบบนี้ไปหาเห็ดนี่โอ้โหพี่น้อง เนาะ
<laughs> ผีบ้า ไม่ใช่วันพระ ต้มเห็ดก่อนเด้อลูกเด้อ
โอ้ยไม่รู้ใส่อะไรนะฮะ
เห็ด
FC ทุกท่าน
เห็ดไข่นะมันไม่
คันหัวหมดเลย อ่ะ คลิปนี้ก็
คลายเครียดเบา
ไร้สาระคลายเครียดนะฮะ เรียกน้ำย่อยนะฮะ FC
ๆ แม่ไปซื้อต้น ไม่ อันนี้ตักมันออก
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
พี่หนูไปให้อาหน่อยเด้อ อาไปซื้ออันนี้ก่อนนะ
นี่ครับผม นะ ต้มไก่นะครับ ต้องเอาไปเปื่อยเด้อ
ซื้อผักก่อน
วันนี้ก็หลานสาวเนาะ จะมานอนกับน้องมะต๋อยนะครับ นี่
โอเคเนาะ
อ่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ FC นะ ผีบ้าผีบอไปวันๆ นะครับ พี่น้อง คลายเครียดเนาะนะครับ ทุกท่านก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับ คนเราเนาะ ต้องหาความสุขใส่ตัวเองนะครับ ทุกท่าน เชื่อผมนี่นะครับ ถ้ามีอคติต่อกันนะครับ นะ ชีวิตของท่านจะหาความสุขไม่ได้นะครับผม ไปไหน
ไปซื้อหอม
โอ้ ไปซื้อหอมไปนะครับ เนาะพี่น้อง อยู่ยังไงอยู่ให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ ยังไงล่ะ โอ้ย ผมก็พูดไม่เป็นเนาะ ทุกท่านเนาะ <coughs> มาต่อยลูก ต้มเหรอ ต้มเห็ดก่อนนะฮะ ผัดวันนั้น โอ้ย อร่อยมากเลยนะครับ พี่น้องเนาะ เพราะว่าผมชิมเองนะฮะ <laughs> ฟ้าก็แจ้งจ่างป่างแล้วทุกท่าน โอ้ย สิตกกะบ่ตกนะครับ พี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ เนาะ เรียกน้ำย่อยเสียงหัวเราะเฉยๆ นะครับ ทุกท่าน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ